พี่เกดครับ ตอนเวลาสวดมนต์เนี่ยรู้สึกระแวงมากเลยเกี่ยวกับเรื่องผีๆเนี่ยแหละครับ พอจะมีวิธีแก้ไหมครับ โอ้สูดหายใจลึกๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินเรื่องเล่ามานะคะว่าสวดจักรพรรดิแล้วเนี่ยมีผีมาแม้กระทั่งตอนหลวงตาสอนตอน on air โอ้ยสวดจักรพรรดิเนี่ยไม่มีหรอกผีที่จะไม่มานะคะ ดังนั้นทุกคนก็แบบจะมีหลายๆคนเนาะก็แบบไม่ค่อยคุ้นชินแล้วจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผีมาเรากลัวผีเราไม่ชอบอะบางทีอาจจะไม่ได้กลัวนะแต่ถ้าไม่เจอก็จะดีกว่านะคะ เอาอย่างนี้ก่อนเนาะในเรื่องของความกลัวผีเนี่ยเดี๋ยวพี่เกดจะพูดอีกทีนึงแต่ว่ามาดูในเรื่องของการสวดจักรพรรดิก่อนนะคะว่าทำไมผีถึงมาเนาะเคยเล่าให้ฟังหลายๆคลิปแล้วแต่จะเล่าซ้ำก็แล้วกันเนาะหลวงตาจะพูดอยู่เสมอว่าบทนี้ค่ะที่หลวงตาสอนพวกเราและสอนให้พวกเราอธิษฐานเนี่ยค่ะคือให้พวกเราสร้างแสงบุญนะคะแสงบุญที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งกับตัวเองและเหล่าทวยเทพคำว่าผีในที่นี้ไม่ใช่แค่วิญญาณของพี่ผีแคสเปอร์เพียงอย่างเดียวนะคะแต่จะหมายถึงเทวดาจาตุมลุกขเทวดานะคะหมู่ญาติหรือผู้คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเป็นวิญญาณเนี่ยค่ะวิญญาณก็มีทั้งเทวดาทั้งคุณผีด้วยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยนะคะในโลกของวิญญาณเขาสร้างบุญเองไม่ได้นะคะเขาไม่สามารถทำบุญได้พอตัดภพนะคะก็คือตัดแต้มตัดตัดแต้มชีวิตแล้วเนี่ยปุ๊บเขาทำอะไรไว้แค่ไหนได้แค่นั้นเลย ฉะนั้นสิ่งที่เขาเนี่ยยังจะพอเพิ่มนะคะเลเวลคะแนนของบุญของเขาได้เนี่ยเขาจะต้องมาอยู่กับคนที่มีบุญหรือสร้างบุญ แล้วคราวนี้คนที่สวดจักรพรรดินะโมพุทธายะมันก็จะมีแสงสว่างแห่งบุญตรงนี้ค่ะเรืองรองไปหมด เพราะฉะนั้นในโลกของวิญญาณเนี่ยเขาก็จะแบบเฮ้ยยายพริกเขาสวดมนต์นี่นาเฮ้ยคาปูชิโน่กับนุกนิกกับตุ๊กตาสวดมนต์นี่นาโอ้ตรงนี้มีแสงไปเอาเดินตามแสงนั้นไปดีกว่า แล้วอ้าวชาติก่อนสองชาติก่อนยี่สิบชาติก่อนเคยรู้จักกันนี่นามีสายใยก็สามารถมาเอาบุญด้วยกันได้ นั่นจึงเป็นที่มาที่บอกว่าทำไมหลายๆคนพอสวดแล้วจะสัมผัสได้ว่า เจอแคสเปอร์นะคะเจอคุณผีหรือไม่ก็เจอญาติที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาโผล่ให้เห็นแล้วพอโผล่ให้เห็นตรงนี้ในความรู้สึกนึกคิดของในความเป็นมนุษย์ก็จะรู้สึกโหมันอยู่คนละภพชาติกันแล้วอันนี้เขาเรียกผีอะกลัวไว้ก่อนนะคะเพราะว่าหนังผีมันก็บอกว่าโอ้ดูน่ากลัวเนาะมันก็ปลูกฝังถามว่าผีได้มาทำอะไรเราไหมไม่เขาแค่มาโผล่หน้าให้เห็นเราก็รู้สึกตกใจกลัวได้แล้วมันเหมือนมีการสร้างวัฒนธรรมว่านึกถึงผีเมื่อไหร่นึกถึงความกลัวจงเกิดขึ้นในใจทันทีอะไรประมาณนั้นนะคะคราวนี้จะให้พี่เกดมาพูดว่าไม่ต้องกลัวผีอ่ะมันก็คงยากนะคะกลัวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีวิธีแก้ให้คราวนี้อาการระแวงค่ะบอกว่าเราระแวงเรากลัวเจอผีนะคะมันต้องมาตรงนี้ก่อนว่าสวดแล้วอะค่ะถ้าเรารู้สึกว่า สวดแล้วไม่อยากเจอผีได้ไหมคะพี่เกดก็ไม่อยากโกหกนะว่ามันไม่ได้แต่ทำยังไงให้เราเนี่ยในการที่แบบเหมือนมีมีความรู้สึกแล้วว่าเอ้ยอาจจะมีใครมาเอาบุญกับเราเนาะมีภพภูมิหมู่ญาติหรือคุณวิญญาณคุณเทวดามาเอาบุญตรงนี้แล้วเราไม่รู้สึกกระจิกกระจิกเราไม่รู้สึกกังวลอะอย่างนี้ดีกว่าหลายๆคนกังวลเพราะไม่รู้ว่าผีจะมาอีท่าไหนไม่รู้จะมาไม้ไหนจะมาแกล้งเราหรือเปล่าจะมาถลึงตาใส่หรือเปล่าเราก็จะแบบอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ดูหนังผีเนาะอู้ปอบหยิบบ้างละอะไรบ้างละก็แบบเยอะแยะมากมายยิ่งอยู่ในเมืองไทยเนาะอ่าเรื่องราวของคุณผีๆก็แบบสนุกสนานมากมายดังนั้นความระแวงตรงนี้เกิดจากใจที่กังวลของตัวเราว่าเราไม่อยากเจอผีดังนั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นที่ใจเอาเป็นว่าอย่างสมมุติว่าเราจะออกจากบ้านไปเนี่ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าแดดมันจะแรงแค่ไหนอ่ะเราก็จะแบบว่าอู้ทำยังไงไม่ให้เราเป็นฝ้าไม่ให้ เอส พี เอฟ ทำให้เกิดผิวหนังที่มันเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหาครีมกันแดดมาทาเราจะหาวิธีนะคะเพื่อให้เราเนี่ยผ่านปัญหาตรงนั้นไปได้โอ้ฝนจะตกเออเราพกร่มออกไปด้วยก็ระแวงแหละว่าฝนจะตกไม่รู้จะเปียกหรือเปล่าโอ๊ยกระเป๋าที่สอยมาใหม่เดี๋ยวมันจะเปียกเอาหาถุงพลาสติกไปใส่ แอบเห็นอะไรไหมคะเราหาวิธีที่สร้างความอุ่นใจความสบายใจให้กับตัวเราดังนั้น ถ้าสำหรับพี่เกดนะ นึกถึงนึกถึงผีแล้วกลัวระแวงเนี่ยพี่เกดก็จะนึกถึงพระค่ะดังนั้นแล้วการพกรูปพระนะคะก็จะเป็นวิธีแก้ของพี่เกดเป็นคำตอบเพราะว่าพอแบบว่าไม่รู้ผีจะมาหรือเปล่าแต่หลวงปู่หลวงปู่ไปกับหนูนะคะเกิดความอุ่นใจค่ะสร้างความอุ่นใจหาวิธีการที่จะสร้างความหุ่นอุ่นใจในการสวดมนต์ให้กับตัวเองดังนั้นแล้วเนี่ยในการสวดในครั้งนั้นนะคะพี่เกดก็จะแบบว่าเอารูปหลวงปู่เนี่ยมานั่งมองค่ะก็คือตั้งไว้ข้างๆจอเนาะแล้วก็นะโมพุทธายะมองภาพหลวงปู่ไปด้วยหลวงปู่อยู่กับหนูนะถ้าคุณแคสเปอร์มาหลวงปู่จัดการแบบ auto เลยนะคะปรับภพเปลี่ยนภูมิไปเลยนะคะไม่ต้องมาสะกิดกันนะคะหลวงปู่ค่ะแค่เขาเห็นแสงตรงนี้หลวงปู่จัดการได้เลยถ้าเขาน้อมเข้ามาหลวงปู่จัดการปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณ auto เลยอันนี้ค่ะมันก็จะเป็นความอุ่นใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างส่วนตัวพี่เกดเนี่ยหลายๆคนบอกว่าแล้วมันจะทำได้ยังไงอะหลวงปู่จะทำเมื่อไหร่ที่มีความระแวง นะคะความระแวงหรือความแบบว่ากังวลว่าหลวงปู่จะทำให้ไหมความระแวงมันก็ยังอยู่ดังนั้นทำยังไงก็ได้สร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นที่หัวใจให้ได้นะคะเทคนิคในการสร้างความศรัทธาพี่เกดก็มองไปเรื่อยๆมองจนเกิดความรู้สึกผูกพันรักแล้วก็รู้สึกว่า หลวงปู่ต้องมาอยู่กับฉันแน่ๆเชื่อเชื่อค่ะลองเชื่ออย่างไม่มีเงื่อนไขดูก็คือศรัทธาและเลื่อมใสในตรงนี้ดังนั้นพี่เกดลดอาการความระแวงและกังวลด้วยการหาสิ่งที่จะทำให้ตัวเองอุ่นใจเวลาสวดมนต์มานึกถึงพระค่ะคือคำตอบสั้นๆง่ายๆนะคะแล้วทำยังไงก็ได้ให้การนึกถึงในครั้งนั้นเนี่ยเกิดความรู้สึกขึ้นที่ขั้วหัวใจว่าเชื่อมั่นว่าหลวงปู่จะจัดการให้ดังนั้นก็พี่เกดก็จะใช้วิธีสวดมนต์ไปมองภาพหลวงปู่ไปถ้าจะหลับตาก็ต้องนึกถึงภาพหลวงปู่ให้ออกคราวนี้ ในจิตของพี่เกดใช่ไหมคะในในความในจิตความนึกคิดตรงนั้นมันก็จะวนเวียนอยู่แต่กับคำว่านะโมพุทธยะสวดมนต์ถวายหลวงปู่มองเห็นหลวงปู่ปุ๊บมันก็ลืมที่จะแบบว่าแบบนั่งระแวงอะค่ะเพราะว่ามัวแต่มีความอุ่นใจแล้วก็ใส่ใจกับการสวดมนต์ตรงนี้ว่าจะสวดจักรพรรดิถวายหลวงปู่และให้หลวงปู่เมตตาใช้กำลังของท่านเนี่ย ปรับภพภูมิส่งดึงวิญญาณให้แบบออโต้เรื่องก็ไม่มาถึงตัวพี่เกดนึกออกไหมคุณผีมาไม่ถึงตัวเพราะว่าเจอหลวงปู่ดักเอาไว้ให้อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไอเดียที่จะช่วยสร้างความอุ่นใจเพื่อเบียดเบียดเขาเรียกว่าบดบังเบียดและบดบังความกังวลใจได้บ้างหรือเปล่าแต่ลองเอาไปทำดูนะคะเทคนิคส่วนตัวของพี่เกดเลยคือนึกถึงหลวงปู่เชื่อศรัทธาแบบ ศรัทธาอย่างหมดหัวใจศิโรราบเลยว่าเดี๋ยวหลวงปู่จะจัดการให้มีหน้าที่บันทึกบุญลงที่ใจแล้วก็ฝึกใจด้วยการสวดจักรพรรดิต่อไปหวังว่าจะได้ไอเดียลองไปทำดูนะคะแล้วยังไงมาส่งข่าวกันด้วยนะส่งกำลังใจให้ค่ะนะคะระแวงกังวลใจก็หาสิ่งที่จะสร้างความอุ่นใจโดยการนึกถึงพระนะคะนึกถึงหลวงปู่หรือเป็นครูบาอาจารย์ที่เรานับถือนั่นแหละค่ะจะได้สบายใจอย่างน้อยเนี่ยเราก็เคยได้ยินเรื่องราวมานะว่า พระจะจัดการผีให้เราดังนั้นก็พระวรงคตกับพระพรหมปัญโยเนี่ยแหละค่ะหลวงปู่หลวงตามาช่วยเราเลยก็แล้วกันให้ท่านมาคุ้มกะลาหัวและจัดการให้กับเราก็ส่งกำลังใจให้ค่ะสาธุค่ะ